สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับแมพ Anime Vanguard อีกแล้ว โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับทำตัวมาโครสำหรับการฟาร์มตัว Red Web นะครับ Red Web ก็คือตัวใยแมงมุมสีแดงนะครับที่เราจะเอาไปใช้ซื้อพวกของเอาไปทำ Evo ตัวละครนะครับอย่างเช่น Evo Rengoku Evo ตัวเทนเยนหรือว่า Evo ตัวของอากาศะนะครับแล้วก็ซื้อเป็นตัวน้ำยาหรือว่าจะเป็นตัวเทรดิโลเราใช้ตัว Red Web ทั้งหมดเลยครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ตัวมาโครที่ฟาร์มเป็นด่านสี่ไปนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเลยแต่ว่าอีกรหัสหนึ่งผมไปลอง test ไปแล้วเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวของใยแมงมุมเนี่ยครับที่ได้จาก Act สี่นะครับมันได้น้อยกว่า Act สามถือว่าเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะฟาร์มแค่ใยแมงมุมนะครับไม่ได้ต้องการที่จะฟาร์มเรนโงคุเป็นหลักเนี่ยผมแนะนำว่าเราฟาร์มตัว Act สามดีกว่าไม่ต้องใช้ตัวละครที่ยุ่งยากนะครับโดยตัวละครที่เราจะมาใช้กันเนี่ยเราใช้แค่เบจิต้าตัวเดียวเลยครับจริงๆใช้เบจิต้าแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าผมจะใส่ Speed Wagon เข้ามาด้วยนะครับเพื่อให้มันจบได้เร็วขึ้นนะครับจะได้อัปเกรดได้เร็วขึ้น ซึ่งที่เหลือเนี่ยช่องว่างๆนะครับคุณจะใส่อะไรก็ได้ครับผมอยากจะใส่เป็นอะไรไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี อย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับถามว่ามีตัวไหนใช้แทนได้ไหมผมว่าด่านนี้มันค่อนข้างง่ายเลยตัว Mystic ส่วนใหญ่น่าจะผ่านแล้วอ่ะไอ้นี้น่าจะผ่านเนี่ยนะชาเฮอินแล้วต่ออันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันจะผ่านไหมเพราะว่าตัว base damage เนี่ยมันค่อนข้างน้อยแต่ว่าราคาวางเนี่ยน่าจะพอเป็นไปได้ครับก็โดยรวมเนี่ยครับตัว Mystic ส่วนใหญ่ที่ Evo แล้วเนี่ยก็น่าจะ AFK ผ่านครับหรือว่าไม่ Evo แต่มีเวลเนี่ยก็น่าจะผ่านเช่นกัน โดยผมจะใช้เป็นแค่ตัวของเบจิต้าครับอันนี้ต้องผมเปลี่ยนดีกว่าเบจิต้าผม stat มัน สูงไปนะใช่มันเป็น stat buff ไอ้นี่ด้วยไงมีโซล่าทั้งอันนี้เดี๋ยวมันจะดูเหมือนว่า ตัวเบจิต้าผมมันขี้โกงนะครับเราจะเอาเป็นตัวอื่นไปแล้วกันงั้นผมเอาเป็นตัวนารูโตะตัวนี้ไปดีกว่า เอาเป็นว่าเบต้ามีเกียมันผ่านแน่ๆครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ตัวนารูโตะให้ดูเลยดีกว่านะครับร้าน Easy Store ตอนนี้นะครับขายของแมพ Anime Vanguard เรียบร้อยแล้วจะเป็นในส่วนของเพจ ไอ ดี ไก่นะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้ครับร้าน Easy Store ครับยินดีให้บริการครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อง่ายต่อการดูนะครับแล้วก็เอาไปเล่นตามเดี๋ยวผมจะปรับภาพตามนี้นะครับผมจะปรับ low detail ให้หมดเลยปุ๊บมันจะสว่างขึ้นมากเลยนะครับเห็นไหมครับเราจะปรับตรงนี้ ให้เป็นต่ำสุดไปเลยเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือดูง่ายมากอันนี้คือจุดเกิดนะครับจุดเกิดเนี่ยมันจะเป็นอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งเราจะ อ่ะตรงนี้ครับนี่คือจุดเกิดหลักของเราเลยครับตัวศัตรูเนี่ยครับจะออกมาจากทางนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะ AFK อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรายิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเราก็จะสามารถจบมันได้เร็วขึ้นครับเราก็ ปล่อยให้มันแพ้ไปก่อนดีกว่าครับตอนนี้ระหว่างนี้เราไปโหลดตัว Tiny Task กันเลยดีกว่าครับตัวโปรแกรมที่ผมจะมาใช้ในการอัดมาโครนะครับก็จะเป็นตัวโปรแกรมของ Tiny Task เหมือนเดิมเลยคุณสามารถโหลดได้จากหน้าเว็บตรงนี้เลยครับตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ตอนนี้ผมก็มีเรียบร้อยแล้วเราจะมา setting ตัว Tiny Task กันระหว่างรอแพ้ตรงนี้ดีกว่านะครับมาผมจะตั้งเป็นตามนี้นะครับ Play Speed ตั้งเป็นคูณหนึ่งครับ Continuous Playback ครับกดติ๊กเปิดไว้ แล้วก็อันนี้ครับติ๊กไว้เป็น always on top นะครับเพราะว่าสมมติเนี่ยถ้าผมกดไปอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นโชว์นะครับแต่ว่าถ้าผมติ๊กเป็น always on top ไว้เนี่ยเราก็จะเห็นตลอดครับว่าไอตัว Tiny Task เนี่ยมันยังทำงานอยู่มาครับมาที่ record กันดีกว่าครับตอนนี้ปุ่ม playback ผมอะสมมติถ้าโหลดมาใหม่เนี่ยทั้งตัว playback กับตัว Record นะครับจะไม่มีปุ่มนะผมจะตั้งเป็น เอฟ แปด ปุ่มเดียวไปเลยเพราะว่า เอฟ สิบสอง หรืออะไรเงี้ยมันไปโดนปุ่มอื่นใน Roblox นะครับผมจะตั้งเป็น เอฟ แปด เพราะว่าปุ่มนี้ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวพอเราอัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนปุ่มกลับนะครับแล้วก็ playback เปลี่ยนใช้เป็น เอฟ แปด แทนระหว่างนี้ครับผมก็จะรอคลิปนะครับไปให้มันจบด่านโอเคนะครับเมื่อกี้ผมก็ลอง test มารอบหนึ่งแล้วมันก็ลงผ่านนะครับอยู่ที่เวลาประมาณนี้ผมว่าผมได้ทำเวลาได้ดีกว่านี้นะครับเราจะมาเริ่มอัดกันดีกว่าครับผมตั้งปุ่มอัดเป็น เอฟ แปด นะครับเราจะกด เอฟ แปด ครับเริ่มอัดเริ่มเมาส์ลงมากด replay หนึ่ง สอง สามเริ่มขึ้นไปกด yes ครับหนึ่ง สอง สาม ที่จริงเนี่ย ไม่ต้องใช้ Speed Wagon ก็ได้ครับแต่ว่าเพื่อความเร็วเนี่ยในการเคลียร์บอสเนี่ยผมว่าเราจะต้องใช้ Speed Wagon นะครับอันนี้นะครับผมวางตัว Speed Wagon ช้าไปครับจริงๆมันต้องวางได้แหละเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นช่วงก่อนเข้า wave หนึ่งนะครับคุณจะได้เงินโบนัสด้วยถ้ารอบอื่นเราอัดเนี่ยเราก็พยายามอย่าให้พลาดอย่างเมื่อกี้นะครับนี่ตอนนี้วางได้เราก็วางไป ปึ๊บ กดคลิกซ้ายตรงนี้ครับกดตัว Q ครับเคลียร์เมาส์ด้วย นะครับเราก็รอเงินไปครับ นะครับตอนนี้กำลังจะเปลี่ยน wave นะครับผมจะไม่วางตัวเพิ่มนะครับตอนนี้ผมจะรอเงินเพราะว่านาโตะจะวางได้แล้วเริ่มเมาส์ตรงนี้ครับวางปึ๊บ วางอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งกดตัว Q ครับเคลียร์ออกกดคลิกซ้ายออกครับเรียบร้อยครับแล้วเราก็มาวางตัวเงินอีกตัวหนึ่งก็ได้ปึ๊บ โอเคครับตอนนี้เรามีการหลังแล้วแล้วผมก็จะเตรียมเงินไปครับเอามาวางนาโตะข้างหน้าเพื่อจะได้เคลียร์ให้เร็วขึ้นนะครับ วางแล้ว แล้วผมก็จะวางซ้ำนะครับเผื่อมันหลุด กด Q ออกเลือกมาวางซ้ำอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับอัปเกรดครับกดสองทีอัปเกรด ผมจะพยายามกดย้ำไว้นะครับ จากนั้นเราก็ ทำเหมือนเดิมเลยวางตัวแล้วก็อัปเกรดตัวเงินไปนะครับตอนนี้มันผ่านอยู่แล้วครับต้นเกมเราไม่ต้องอัปเกรดตัวนาโตะก็ได้ ผมยับตัวเงินให้เต็มเลยนะครับถือว่าแบบเป็น macro ที่ทำง่ายมากๆนะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้แจกไว้ใน Discord นะครับเพราะว่าตัวนี้มันอ่ะอย่างแรกคือผมวางตัวเงินช้ามันไม่ค่อยนี่นะครับแล้วก็ตัว setup การยืนเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอัดเองมากกว่านะครับเพราะว่าจะได้แล้วแต่ทำว่ายืนตรงไหนตำแหน่งตรงนี้มันยืนเป๊ะๆยากมากครับเพราะว่าถ้ายืนไม่เป๊ะเนี่ยบางทีมันก็เคลื่อนได้เลยครับแบบการวางตัวละครอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นอัดเองดีกว่าครับใช้แค่ตัวเดียวด้วยใช้เป็นชิต้าตัวเดียววางเปล่าๆแล้วก็อัพไปเรื่อยๆก็ได้ครับแต่ว่าต้องไปวางข้างหลังหน่อยเพราะว่าต้องรอเงิน แต่ว่าทีเนี้ยเรา Speed Wagon มาใช่ไหมครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถวางได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีเงินเสริมเราใช้เป็นตัวเงินใหม่ก็ได้ครับเราใช้ Speed Wagon ก็ได้คลิกซ้ายออกครับผมก็จะมาอัปเกรดนาโตและ ง่ายๆครับก็รอไปเรื่อยๆเลยมันจบประมาณหกนาทีเกือบเจ็ดนาทีเลยครับผมตีไว้สักเจ็ดนาทีเลยแล้วกันตัวนี้เป็นการ AFK เก็บไอตัว Red Web เนี่ยได้เยอะที่สุดแล้วครับเพราะว่า AFK ตัวด่านเรนโงคุเนี่ยมันได้โอกาสได้เรนโงคุก็จริงแต่ว่าตัว Red Web เนี่ยมันได้น้อยกว่าถ้าใครที่แบบมีตัวละครเรนโงคุอยู่แล้วเนี่ย อยากจะเก็บเอาไว้ค้าผมอีโวนะครับมาลงด่านนี้จะได้เร็วกว่านะครับตอนนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับพอดีผมป่วยอยู่ด้วย ก็ขออภัยด้วยครับ แล้วก็รอไปครับ นี่มัน raid เนี่ยมันจะนานหน่อยครับ มันอยู่สัก ยี่สิบ wave เลย มันเป็น ยี่สิบ wave นะครับ ส่วนโหมดอื่นเนี่ยมันจะเป็น สิบห้า wave อะไรอย่างงี้ครับจะต้องบอกไปตอนต้นคลิปครับ จะใช้เป็นตัว mythic อื่นๆก็ได้ ไม่ต้องใช้เป็นตัวนารูโตะก็ได้ครับ จะผมแนะนำซื้อเบจิต้าอะไรครับ เบจิต้าชายอินก็น่าจะใช้ได้ครับ ราคาวางอยู่ที่พันหกจะต้องวาง setup ตัวเงินดีๆหน่อย อ่ะแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเงินเข้าเราก็อัปเกรดเงินเข้าเราอัปเกรดครับสามตัวข้างหน้าก็ไหวแล้วครับนี่เปลี่ยนตัวอัปเกรดบ้าง นั่นกระจายกัน บอสตัวนี้ไม่ได้ยากครับ มันไม่ได้มีตัว snare เหมือนกับไอ้บอสแมงมุมพ่อลูกกันนั้นอันนั้นเนี่ยจะน่ารำคาญหน่อยครับ ต้องเอาซากุระมาคอยเคลียร์ แต่เนี้ยเนี่ยเราใช้ตัว damage เปล่าๆได้เลยครับ ถือว่าค่อนข้าง ง่าย มากๆเลยแหละครับ ตัวการ AFK นี้สำหรับตัวละครใหม่ที่น่า Evo นะครับ อย่างเชนเยนกับอาคาสะเนี่ย mythic สองตัวแล้วเนี่ยมองว่าเป็น mythic ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ damage เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลย ส่วนอิกิสที่เราฟาร์มหากันเนี่ยครับเพิ่งโดน nerf ตัว passive ของซองชินบูมาด้วย ที่แบบตัวลูกน้องเข้าวงเลยครับ เราเพิ่ม damage นั้นเนี่ยก็โดน nerf มานะครับ หลักๆเนี่ยก็คือ damage อิกิสเนี่ยถึงตอนมี passive ทำงานเนี่ยจะแรงกว่า แต่ว่าถ้ารวมๆเนี่ยตัว ใหม่อย่างอาคาสะอะไรเงี้ยก็ทำ damage ได้ดีมากกว่าครับ ส่วนเรื่องของราคาวางอ่าถ้าเทียบระหว่างอีจิสกับเทนเยนเนี่ยที่จบเป็น Full เอ โอ อี เหมือนกัน ตัวเทนเยนเนี่ยจะอ่า damage จบอาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าค่าวางถูกกว่า แล้วก็ค่าอัปเกรดถูกกว่านะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าจะใช้อะไรเป็นผมเนี่ย ผมน่าจะอยากย้ายไปใช้ตัวเทนเยนแล้วครับ นี่อันนี้เราอัปเกรดเต็มแล้ว นะครับ อัพตัวอื่นต่อ จริงๆมันไม่ต้องอัปเกรดให้เต็มทุกตัวก็ได้ มันผ่านอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากมากครับ ถามว่าเราเอา Red Web ไปทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเรา evo ตัวละครครบหมดแล้ว มันจะมีตัวของ trade Reroll นะครับ อยู่ใน shop raid ด้วย ยี่สิบห้า อันนะครับ ถือว่าเป็น trade reroll ที่เยอะนะ ยี่สิบห้า อันเนี่ย ก็เอาตัว Red Web นะครับไปแลกเอาครับ หรือว่าใครยังไม่ได้เงินคูเนี่ยก็เอาไปแลกน้ำยา แล้วก็ไปลงหาก็ได้ครับผมจะไม่ได้ test เลยน้ำยามันช่วยอะไรขนาดนั้นไหมครับ มานะครับ ได้ สี่สิบ อันเลย เยอะมากๆครับ ในเวลาทั้งหมด หกนาทีสี่สิบสี่วิ ผมจะกดหยุดอัด macro ไปตอน เจ็ด นาทีแล้วกัน ผมจะคลิกซ้ายรัวไว้ก่อน ขอสัก เจ็ด นาที สิบ วิ ผมจะคลิกซ้ายรัวๆก่อนนะครับ เผื่อมันหน้าจอยังไม่เสร็จ เรียบร้อยครับ ผมกดหยุดอัดแล้ว เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ control ออกปุ๊บ playback ไปได้แปดเราก็มาลอง test กันครับว่ามันลงผ่านไหม โดยรอบ test เนี่ยผมจะ เป็น speed clip ให้แล้วกันนะครับ จะได้ดูรวมๆเลยว่ามันผ่านไหม โอเค ตอนนี้ wave บอสละ ก็ทำเวลาได้ไม่แย่เลยนะครับ นี่ นี่ไป ถึงจะมี stun จากบอสบ้างนิดนึงก็โอเคครับ ไม่มีปัญหา เราก็ดูกันนะว่า โอเคครับ มันกดออกให้วูสี่สิบห้าเลยตอนนี้ ถือว่าได้เยอะมากๆครับผมกดหยุดการเล่น macro ไปแล้ว ถือว่าได้เยอะมากครับ ถ้าเราทำอัตราเฉลี่ยประมาณนี้แบบสักสี่สิบ สี่ห้าเงี้ยอ่ะต่ำไปสักสามห้าเลยก็ได้อ่ะสักสามสิบห้าเนี่ยครับ ใน รอบเนี่ยได้หกนาทีสักเจ็ด เจ็ดนาทีแล้วกัน แล้วก็เอาหกสิบนะครับหารได้เจ็ดนาที ก็ลงได้ประมาณแปดรอบครับแปดรอบถึงเก้ารอบอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าแปดรอบเนี่ยเราได้สักสามสิบห้า สามสิบห้าคูณแปดนะครับ ก็ได้ให้สักสองร้อยแปดสิบนะครับต่อชั่วโมงอะไรอย่างนี้ ถ้าเราเปิดไปสักห้าชั่วโมงเนี่ยครับ แล้วก็สองร้อยแปดสิบคูณห้านะครับ ก็ได้สักหนึ่งพันสี่ร้อยเลย ถือว่าได้ทั้ง Evo ได้ทั้งแลกของอะไรเต็มเลยครับ เปิดไปเพียงแค่ห้าชั่วโมงครับ หนึ่งพันสี่ร้อย Red Web ก็อันนี้คืออย่างโชคร้ายนะครับ ได้ตัว Red Web น้อย แต่ว่าถ้าได้สี่สิบห้าหรือ rate ประมาณนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้สูงเยอะขึ้นไปกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงมีมานี้ครับ ผมรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปมาโคแบบนี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า